สวัสดีครับ วันนี้เป็น Toy Shop นะครับ ก็ มานำเสนอวิธีการเล่นเกม backgammon นะครับ เป็นเกมคลาสสิกของฝรั่งนะครับ ซึ่งคนไทยเล่นกันยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในเกมของ เซเว่น in วัน นะครับ ที่มีขายจำหน่ายอยู่ในร้าน Brain Toy Shop นะครับ ก็คืออันนี้เป็นหนึ่งในเกมนั้นนะครับ คือเอ่อคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติซื้อเกม เซเว่น in วัน ทั้งทีเนี่ย มีเกมทั้งหมดในในในกระดานมีทั้งหมด เจ็ด เกม แต่ว่าเล่นได้แค่ สองสาม เกมที่เรารู้จักเนี่ยมันก็ยังไงอยู่นะครับ วันนี้ผมเลยมานำเสนอดูว่าเกมที่ฝรั่งเขาชอบกัน หรือที่เขานับถือว่าเป็นเกมคลาสสิกอย่าง backgammon เนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะครับเริ่มต้นเนี่ยให้ ท่านวางหมากตามนี้ก่อนเลยเหมือนกันให้วางให้เหมือนกันเลยนะครับ คือใช้ว่าใช้หมากทั้งหมด สิบห้า อัน ฝ่ายละ สิบห้า อันนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยอันนี้วางห้าอันนี้วางสามวางห้าวางสองวางตามนี้เลยนะครับ จะถามผมว่าทำไมนะครับ มันเป็น มันเป็นวิธีการวางของเขานะครับ เล่นเล่นยังไงนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ย ให้ให้ดูฝ่ายก่อน ฝ่าย ฝั่งนี้ถ้ารูปแบบการ์ดอย่างนี้ รูปแบบการวางอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝ่ายสีน้ำเงินนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝ่ายสีขาว หรือดูง่ายดูจากตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนตรงนี้ถ้าเกิดมีสองตรงนี้เนี่ย เป็นสีอะไรก็คือเป็นของฝั่งนั้นนะครับ วิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ แต่ละฝ่ายเองเนี่ยจะต้องเอาหมากตัวเองเนี่ยข้ามมาถึงฝั่งหนึ่งให้ได้เดี๋ยวนึงครับ อันนี้ผมพลาดนิดนึงนะครับ อันนี้มีห้านะครับ ตามนี้มันร่วงไปหน่อย ก็คือ พาข้ามฝั่งนี้แล้วก็พาออกมาทางนี้ให้ได้นะครับ ใครทำออกมาได้หมดทั้ง สิบห้า อันก่อนถือว่าชนะนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูเลยดีกว่า จะได้ไม่งงนะครับ เกมนี้เนี่ยใช้ลูกเต๋าทั้งหมด สอง อันนะครับ เดี๋ยวผมลองทอยดูแล้วกัน สมมติว่าผมเป็นสีขาวก่อนนะ ผมได้สีขาวก่อน ปึ๊บ ผมได้หกครับ หกเนี่ย เราจะเลือกเดินตัวไหนก็ได้นะครับ มันมีเรามีตอนนี้เรามีทั้งหมด เอ่ออยู่สี่ สี่อันที่จะมาเดินได้ การเดินเนี่ยจะเดินแบ่งเป็นสองกับสี่นะครับ หรือเราจะรวมก็ได้ หรือ เอ่อเราจะเดินสอง สี่หรือหกก็ได้ แต่ถ้าเดินสองอ่ะผมเดินสอง หนึ่ง สอง ผมก็จะเหลือสี่กันสีสี่อันหนึ่งนะครับ ผมก็ว่าเดินสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเดินนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเดินทีเดียว สมมติว่าเริ่มต้นเมื่อกี้เอาใหม่นะครับ ผมไม่เดินอย่างนี้ แต่ผมเดินหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผมเดินตัวนี้มาอันเดียวหกก็ได้ แล้วก็จบ turn ของผมไปนะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่บังเอิญถ้าเกิดเมื่อกี้ผมบังเอิญเมื่อกี้เกิดได้ห้านะครับ ไม่ใช่หกอ่า เกิดบังเอิญเป็นห้าขึ้นมานะครับ ผมเดินเดินหนึ่งกับเดินสี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่เดินได้ห้าปุ๊บเนี่ย มันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปอยู่บนชาวบ้านเขานะครับ ชาวบ้านที่มากกว่าหนึ่งก็คือมีตั้งแต่สองมีมีมีเบี้ยตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ ผมว่ามีสองตัวขึ้นไปเนี่ย เกิดผมจะเดินมาอย่างเงี้ย วางเงี้ยไม่ได้นะครับ อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เพราะว่ามีทั้งมีทั้งห้าตัวนะครับแน่นอนว่าผมเดินไม่ได้แน่นอนนะครับก็คือผมจะต้องเดินไปไม่หนึ่งตรงนี้ก็สี่ตรงนี้ นะครับแล้วก็อีกตรงนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับสมมติผมเดินสี่อันนี้หนึ่งแล้วก็หนึ่งอันหนึ่งอย่างเงี้ยได้ถ้าเกิดบังเอิญว่าผมได้ห้านะครับ ก็โอเคสมมุติว่าต่อไปตาต่อไปนะครับของสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็มีหน้าที่ในการวิ่งมาทางนี้ปุ๊บออกมาจบตรงนี้สีขาวจบทางนี้ใช่ไหมฮะสีน้ำเงินต้องมาทางนี้ ผมทอยผมทอยทอยแทนสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเป็นสองกับหนึ่งอ่าสองกับหนึ่งนี้อันนี้เผอิญมีนัยสำคัญนิดนึงคือตัวนี้เนี่ย อ่ามันต้องเดินมาทางนี้ใช่ไหมครับ น้อยที่หนึ่งเนี่ยบังเอิญตัวนี้ถ้าเดินหนึ่งมาปุ๊บมันมาชนตัวนี้ซึ่งตัวนี้บังเอิญว่ามันมีมีอยู่แค่หนึ่งตัวอยู่ในในฉากพอดีนะครับมันไม่ใช่วางสองอันอยู่มันมีแค่อันเดียวนี่คือหนึ่งปุ๊บผมแกล้งสีขาวโดยการผม ผมตีตัวนี้ปึ้งตัวสีขาวจะกระเด็นออกไปข้างนอกนะครับซึ่งก็คือวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับจริงๆแล้วปกติเขาจะวางไว้ตรงตรงแกนกลางนะครับแต่ว่าตรงนี้ที่มันน้อยมันจะวางตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ที่เดินหนึ่งไปแล้วเดินสองสมมติสีเบอร์สองผมเอ่อ เอาตรงนี้เดินต่อแล้วกันหนึ่งสองก็ได้โอเคนะครับต่อไปตาสีขาวสีขาวทอยครับ ได้หกกับสองคราวนี้การเริ่มเล่นเนี่ยนอกจากเนื่องจากว่ามีตัวนี้อยู่ข้างนอกอยู่ตัวหนึ่งที่เกิดจากการโดนกินนะครับสีขาวถูกบังคับให้ต้องขยับตัวนี้ก่อนไม่ว่าจะขยับยังไงก็แล้วแต่ต้องขยับก่อนให้ได้นะครับถ้าขยับไม่ได้นี่ก็คือโคตรก็ข้ามไปนะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยเดินหกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่ได้ เดินได้สองไหมหนึ่ง สองอ่ะได้นะครับหรือแปดได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดก็ไม่ได้นะครับใช้คือเดินได้อย่างเดียวคือสองผมเดินมาสองอันนี้หนึ่ง สองนะครับเหลือหกอันนึงหกผมเดิน อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกผมเดินตัวนี้แล้วกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับผมเดินมาหกนะครับก็จบ turn ของผมไปนะครับต่อไปก็ตาสีน้ำเงินสีน้ำเงินทอย สีน้ำเงินทอยอ่ะ เจอ เจอสิ่งสำคัญแล้วครับ ได้สามกับสามครับเกม backgammon เนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งคือเมื่อไหร่ที่เราเดินเราทอยได้เลขซ้ำกัน เราจะคูณสองเข้าไปเลยแปลว่าแปลว่ายังไงครับแปลว่าสีน้ำเงินเนี่ยสามารถเดินได้ สามทั้งหมดสี่ครั้งนะครับจะเดินสาม สาม สาม สามจะเหมือนเสมือนว่ามีมีมีคู่นี้อีกคู่หนึ่งอยู่ข้างๆนะครับก็คือเดินได้เดินเดินได้มากสุดก็คือสิบสองเลยนะครับผมเดินให้ดูอย่างเช่นผมเอิญเดินตัวนี้สาม หนึ่ง สอง สามอ่าตัวนี้หนึ่ง สอง สามปึ๊บยังเหลือสามอีกสองครั้งนะครับผมเดิน ยังไงดีผมเดินตัวนี้แล้วกันหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอ่า ครับผมต่อไปตาสีขาวนะครับ ปึ๊บสีขาวได้แปดนะครับ ผมก็เดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดไม่ได้นะครับผมไม่ต้องเดินห้าไม่ก็เดินสามนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ไปเรื่อยนะครับจนแต่ละฝ่ายเองเนี่ยก็คือมามาจบ ออกข้างนอกได้เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับสมมติว่าผมได้แปดเนี่ยผมเดินตรงนี้ดีกว่า นะครับ ลองเดินตรงนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ คือเราจะใช้ แปด ไปจบเลยก็ได้นะครับ ก็คือ แปด นะครับ หรือจะ อ่า ไม่ได้ละ ตอนนี้คือจบเถอะแล้วครับ เพราะผมเดินไปครบ แปด แล้วนี่คือ ตอนนี้ผมออกมาได้ตัวหนึ่งแล้ว เกม เกมนี้คือจุดมุ่งหมายคือต้องเอาทั้งหมดเนี่ยออกมาฝั่งนี้ให้หมดนะครับ สีขาวเนี่ยต้องวิ่งมาแล้วก็มาจบตรงนี้ให้หมดนะครับ สีน้ำเงินก็เหมือนกันจบตรงนี้ให้หมดนะครับ โดยที่แต่ละฝ่ายเองก็ต้องคอยระวังไม่ให้แต่ละไม่ให้อีกฝ่ายนึงแกล้งตัวเองนะครับ ฉะนั้นคือเกมนี้ก็จะสนุกครับ เป็นเกมวางแผนกลยุทธ์กลยุทธ์รูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง มันก็เป็นเกมคลาสสิกที่ฝรั่งก็ชอบกัน แล้วก็มองว่าเป็นเกมที่สนุกและท้าทายเล่นได้เกมนี้ได้สองคนนะครับ อย่าเอออย่าเผลอไปเล่นสองอย่าอย่าเผลอไปเล่นสามถึงสี่คนนะครับ เกมนี้เล่นสองคนเท่านั้นนะครับ ครับผมก็เข้าใจเกมเกม backgammon กันแล้วนะครับ ก็หวังว่า ทุกท่านคงได้เล่นและลองสนุกกับเกม backgammon นี้ดูนะครับ ครับผมถ้าสนใจสินค้าประเภทนี้นะครับ สินค้า iq eq นะครับหรือแม้แต่เกมการ์ดเกม เกมที่เป็นบอร์ดเกมแบบนี้นะครับ ก็เราเข้ามาดูได้ที่ร้าน braintoyshop ดอท คอม ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท braintoyshop ดอท คอม ครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่รับฟังครับ สวัสดีครับ